สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่พี่ทุกคนสวัสดีลุงป้าน้าอาทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคู่แฝดล่าท้าผีนะครับผม เอ่อพี่ๆมีบางคนถามเอ้ยไม่ใช่บางคนก็ถามเยอะอยู่ว่า เอ่อห่างหายไปนาน ห่างหายไปไหนไปไหนมาอะไรประมาณนี้ฮะก็ นี่แหละครับคู่แฝดก็จะมาเล่าให้ฟังทำไมถึงหยุดไป เป็นเดือนๆนะครับ โดนลมเพลมพัดด้วยอะไรประมาณนี้ฮะแล้วก็โดนแบบเขาเรียกว่าอะไรเจอเจอจังๆเลยพี่ๆเพื่อนๆทุกคน จนแบบเราคิดแบบกลัวเลยวัน คิดกลัวจนแบบไม่กล้าแบบจะจะมาถ่ายอีกประมาณเนี้ยแล้วก็ไม่ได้แจ้ง แล้วก็ขอโทษพี่ๆด้วยด้วยนะครับ คือ เรา ไม่ได้แจ้ง ไว้ในคลิปนะครับ คือก็หยุดไปเลยกลัวแบบหยุดไปเลยแล้วก็ ยังไงพี่ชายขอไว้นะครับ ผมที่เป็นคู่แฝดกันนะครับเขาขอไว้ก็ว่าเออ เฮ้ย โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวนะ สงสัยนกนั่นแหละครับโน ผมว่า ก็มากับพี่เนี่ยครับเขาถามหาบอกว่าพี่ชายแล้วพี่ชายเนี่ยบอกว่าเป็นคู่แฝด คู่แฝดคู่แฝดเนี่ยเดินไม่ได้นะครับ แต่ว่าจะ ขี่รถเอานะครับ ผม วันนี้ก็เอาพี่ชายมาด้วย วันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ ฝากพี่แม่พี่ทุกคนเป็นกำลังใจให้คู่แฝดด้วย วันนี้คู่แฝดกลับมาแล้ว ไม่รู้ว่าจะเฉิดฉายหรือเปล่า แฝดนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะฮะ
โอเคครับ สวัสดีเอ้ยสวัสดีครับพี่พี่แม่ทุกคนนะครับ วันนี้ เป็นอ่ามีพี่ๆทุกคนถามนะครับ ว่าทำไมคู่แฝดไม่เห็นเห็นแบบว่าเห็นว่าเป็นคู่แฝดทำไมไม่พาคู่แฝดมาด้วยนะครับ ก็คือว่าผมเป็นเกือบทั่วร่างกายนะครับ ผมนี่นะครับ ผม แต่ นี่นะครับ แต่ผมจะมีรถสามล้อไฟฟ้าคู่ใจนะครับผม
คู่ใจนะ
ไปไหนก็จะไปง่ายนะครับ เพราะว่าสามล้อคันนี้นะครับ
ครับ
ผม
ครับผม เฮ้ย เนี่ยครับ เพราะว่า เขาพี่น้องว่าเออมึงจะกลัวอะไรประมาณเนี้ยเออ ก็เลยแบบ เอาพี่นนท์มาด้วยเลย นี่นะครับ มาพบกับคู่แฝด นกเลยนะครับ ผมนี่นะครับ ทำตาทำทำอหย่างเนี่ย
กูเหลี่ยมตา
อ๋อเหรอกูน่าเห็นอีหยังห้ามเลย
เออ โอ้ครับ
กูตกใจอยู่เด้ ตกใจอยู่
จะไปกลัวทำไม
<coughs> เจ้าบยานบ่
หมอ ยานเหี่ยวเนาะ
เห็นไหม แต่ว่า พี่พี่เขาจะเป็นคนแบบคล้ายๆแบบ มีมีเซนส์หรือแบบสามารถมอง เห็นเกี่ยวกับพวกเอ่อ ลี้ลับหรือแบบสิ่งที่เราคนแบบปกติมองไม่เห็นแบบนี้นะฮะเขาจะชอบเห็นมาก เจ้าบยานแทนบ่
บอย่านให้ยัง
โอเค เขาไม่พี่นนท์เขาไม่ <coughs> เขาไม่กลัวนะครับวันนี้ก็เลยแบบจะมาแบบพูดคุยแต่ว่าสถานที่ก็เป็นสถานที่แบบที่เป็นคนพบเจอกันเยอะๆนะครับผมที่มาวันนั้นที่แบบ เขาลงมาจากภูแล้วแบบ เขามาเห็นแบบเขาพิงไฟพิงอะไรประมาณนี้ครับไม่รู้ว่า
เสียงอะไรวะ
นั่นแหละ ก็เลยว่า จะลองเอาพี่นนท์มาดูนะครับผม ไม่รู้ว่าจะ อุ่นใจหรือว่าจะเป็นภาระนะครับผม
ฮะ
<laughs> หยอกหยอกหยอก อาถรรพ์ที่นี่คือแรงมากนะพี่เพื่อนทุกคนคือ เคยมาครั้งหนึ่งก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดแล้ว
ตรงตรงตรงนี้ใช่ไหมที่ว่ามีเสียงเสียง
ต้องต้องต้องใช่ใช่ต้องต้องต้องเข้าไปอีกแป๊บ
อ๋อ
ต้องเข้าไปอีกนิดนึงอันนี้ก็มาสักระยะ
เหินเหินกล้องขึ้นอีกเหิน
ทางก็นิดนึง
ใช่ไหม ติดต้องตืดต้องตืด
พี่พี่เขาเป็นคนที่แบบ ชอบพูดผิดมากเลยนะ
ครับผมทั้งที่ผมไม่ได้ <laughs> จะมาตายผีเดี๋ยวตายแล้ว ไม่ได้เล่นตลกเลยอะไรวะ
เจ้าแกล้งผมดี
บอได้แก้วมืออยู่นี่ มืออยู่นี่
นางปุกเลยอะ โอ้ย my god กูพูดอะไรผิดปะเนี่ยขอโทษขออภัยน้ำเด้อครับผม
จะไปกลัวทำไม
ไม่กลัวแน่นะ
อืม
โอเคแล้วก็จะเอ่อเดินเข้าไปข้างในเลยนะครับผม ว่าจะเราจะพบเจอหรือแบบเหมือนที่แบบนกมาคนเดียวหรือเปล่านะครับ หามาวันนี้ขนาดมาสองคนแบบยังรู้แบบสึกแบบ ตื่นเต้นเนาะ
เฮ้ย อย่าทำแค่เสียงเว้ย
เออมันต้องเจอพี่ชายต้องเจอพี่ชายนะครับต้องเจอพี่นนท์นะฮะต้องเจอไอ้นนท์เด้อ
มาเป็นตัวเลย
เราเข้าไปกันเลยดีกว่านะครับพี่เพื่อนทุกคนโอเคเฮ้ย
ไป เฮ้ย เฮ้ย
มึงยานมั้ยมึงยานมั้ย
บอบอ ไม่ยันไม่ยัน
โอเค โอเคครับงั้นก็ไปกันเลยนะนี่ก็ถึงแล้วนะครับพี่พี่เพื่อนทุกคน
ทำได้แค่
นี่ เอาออกก่อนเอาออกก่อน โอ้ เจ๊เบรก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 
รถรถ
ใจเย็นใจเย็นนะ ขาขา
ไป
กกเสา
คือบ่มวนแถขาขาขาเป็นตัวเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวตอน ตอนเราเข้ามามันอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอ
หรือหรือรถตามวะ
รถต่ำบ้าอะไรแบบ เข้ามาตั้งนานแล้ว
เออ
เออ
อ้าว หินพลาสติกหรือเปล่า
เอ้ยพลาสติกบ้าอะไรเนี่ย มือเดียวไม่ด้วยนะ ขอโทษในคำหยาบด้วยนะพี่พี่เพื่อนทุกคนตกใจนะเมื่อกี้ ตกใจหน้าหน้าไอ้นนท์ด้วย เดี๋ยวว่าไม่กลัว
ฮะ
เดี๋ยวว่าไม่กลัว
ยังไม่ตั้งหลัก
เออ
อืม เดี๋ยว
ทำหน้าปกติดิ
ฮะ
ทำหน้าปกติดิ
ไอ้เหี้ยกูร้อน
โอ้ย มาคนเดียวมาคนเดียวมันยังไม่ขนาดนี้นะเนี่ย เอาเข้าเรื่องราวเลยดีกว่านะครับผม คือพี่นนท์นะเป็นจะเป็นคนแบบชอบเห็นสิ่งลี้ลับนะครับผม อันนี้เป็นคนแบบเออเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะครับผม ก็เลย ก็เลยแบบอยากเลยลองเอาแบบพี่นนท์มาดูเพราะว่านกก็เจอแบบ จังๆวันนั้นเพิ่งเห็นนะครับ น่ากลัวมาก อะไร
ขนลุก
มันเป็นไร อย่าบอกนะว่าเจอ
ฮะ
ฮะ ฮะ
ปวดตด
กูว่าไม่ใช่คลิปผีแล้วสัตว์
เอาเหรอ
แม่คุณน้อยเห็นอะไร
แต่เอาแต่จริงๆเมื่อกี้แต่จริงๆเมื่อกี้
เออ
เห็นเหมือนเป็นคล้ายๆ คนแก่ๆเหมือนเป็นผู้หญิง
อืม
อายุประมาณ
ตรงไหน
สามขวบ เหมือนหกสิบเจ็ดสิบอะเหมือนหลังค่อมๆอะ
อ๋อตรงไหนตรงนู้นน่ะ
อืม ใช่ใช่
นี่นะครับคือ <coughs> มันก็มีคนเที่ยวอยู่แต่แบบกลางคืนแบบนี้คือสังเกตได้เลยไม่มีรถเพ่นพ่านเลยนะครับคือ ไฟก็เป็นแสงแปลกๆว่ะ ไฟเป็นแสงแปลกๆอะ เสียงอะไร มึงทำได้เหี้ยอะไรกูเตะปากเนี่ย
ทำไมพูดกับกูแบบนี้วะกูพี่ยังนะ กูแสบตาเนี่ย
แม่งกูกลัวไอ้สัตว์
เออเฮ้ย
ขอโทษในคำหยาบด้วยฮะ
เฮ้ย ได้ยินเหมือนเสียงคล้ายๆลมไหมเมื่อกี้
นี่ครับเวลาอยู่ด้วยกันทำอะไรก็แกล้งกันประมาณนี้นะพี่เพื่อนๆทุกคนอย่าดราม่าเด้อ
เอา เอา
อะไร
เดี๋ยว
เนี่ย
เมื่อกี้ก็มาดีๆทำไมอยู่ดีๆรถไม่มีหัววะเฮ้ย หัวไปเลย
ทางนู้น
เอาละ
เขาเรื่องเถอะ
เอาละเออพูดวันนั้นนะที่ว่าของของอะไรนะได้ยินเสียงคล้ายๆ
เออ อืม
ที่ไปจับที่ไป อ๋อเสียงเหมือนสนุกว่าวเหรอที่ที่เหมือนอยู่บนบนบนว่าวใช่ไหมอะไร โอ้เขาเรียกเขาเรียกไม่ใช่มันไม่ใช่คลิปเขียว
เดี๋ยวแป๊บนึง บอกเขาถ้ามาก็มาเป็นตัวอย่าทำให้เสียงดิ
ใช่ใช่อย่ามาเป็นตัวนะเอ้ยไม่ใช่ มาเป็นตัวนะอย่ามาเป็นเสียงเออ
มามาคอหวยแบบแต่วันนั้นไม่รู้ในในกล้องมันมืดมันมืดมากหรือยังไงแต่ว่า ตาเปล่าที่ที่วันนั้นที่มองผ่านกล้องคือ เห็นเหมือนคนที่ใครติดตามนะครับ วันที่มาขอหวยคือมีคนเดินผ่าน เอ่อหลังต้นไม้ไปนะครับพี่เพื่อนทุกคนตัวสูงตัวใหญ่มากตัวดำ อะไร นั่นแหละ กูมามาด้วยกูกูทุนมันเนี่ย
ไปอยาก
ว่ากูย่านก็ก็บ่
บอกหยอกซื้อไม่อยากให้กลัวไง เฮ้ย เสียงใครวะ
นี่แหละเขาบอกว่าคำโบราณว่า ถ้ามีเสียงอะไรห้ามขานตอบรับหรือ
เอากูขาแล้วเว้ย
ไม่นะแบบ แบบวันนั้นที่ที่ที่ครูแฝดที่นกเจอ คือได้ยินเสียงใครเคยเล่นว่าวครับใครเคยเล่นว่าวครับ
ฮะ อะไรนะ เฮ้ย
เฮีย
เสียงเหี้ยอะไรวะ
ไม่ใช่ว่าวแบบนั้นหรอ กูตกใจเลย ไม่ว่าวว่าวจุฬานะเห็นไหม
อ๋อ
ว่าวจุฬาตรงที่ที่ที่มันติดตรงตรงที่แบบ
อ๋อ
คนสมัยโบราณที่เวลาตัวปู่ทวดตายายอะไรประมาณเนี้ย เชือกหรือเป็นอะไรสักอย่างแล้วเขาจะติดไว้แล้วเวลาหมุนหมุนแล้วเวลามันโดนลมมันจะดัง ดื้อดื้อดึงดื้อดื้อดื้อ
เออเออ
นั่นแหละมัน มันจะดังแบบประมาณนั้นแต่ว่าวันนั้น
อืม
มันเหมือนแบบ ลอยข้ามหัวนะมันดังฟิกแล้วก็ อันนี้ก็เลยไปทักว่าเฮ้ยเสียงอะไรวะ
อืม
อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ กลับบ้านไปนะครับผมก็มีคนทักว่าทำไมหน้าค้ำหน้า อะไรประมาณเนี้ยครับ <coughs> ก็เลยแบบ มีพระทักพระอะไรประมาณเนี้ยว่าโดนของนะแบบลมเพลมพัดอะไรประมาณเนี้ยครับก็ไปรดน้ำมนต์ก็เกือบไม่รอดเหมือนกันนะครับพี่ๆเพื่อนทุกคน
แต่ก็แปลกว่าสมัยนี้ยังมีอยู่
อืมฮึ
อืม
ก็ไม่คิดว่าสมัยนี้ก็ยังมีก็เป็นเด็กแก่นๆเป็นคนแบบไม่กลัวไม่อะไร มาแต่ก่อนเหมือนกัน พอมาเจอมันก็เป็นหวั่นๆอยู่นะพี่เพื่อนเพื่อนทุกคน
เสียงเหี้ยอะไรเสียงแก๊กแก๊ก
เสียงที่แบบมาตลอดนะครับเหมือนไม้เนี่ยนะ
งูหรือเปล่า
ไม่รู้อะ
ไม่งูก็หนูอ่ะ
นั่นแหละ นี่คือความเป็นมานะครับที่ว่า โดน โดนแบบทั้งของโดนทั้งผีแบบเล่นงานนะครับแต่เราไม่ได้ว่ามาลบหลู่เขานะเราแค่แบบ แค่อยากรู้อยากเห็นอะไรประมาณนี้ แต่พอเราเจอจริงๆแล้ว แต่ในกล้องดันไม่เจอพอมาเจอมาเจอตาเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าเขาแสดงฤทธิ์ยังไงคือแบบให้เห็นก็ได้ไม่เห็นก็ได้อะไรอย่างนี้หรอ แต่บอกให้เห็นในกล้องไม่เฮ้ย
เสียงอะไรวะ
ไม่รู้ว่า บอกให้เห็นในกล้องคือ ไม่เห็นเสียไม่เห็นตาเปล่านะครับไอเราจะอยู่แล้วเราก็วิ่งดิ สติก็ก็แทบจะหลุดเหมือนกันนะครับเพราะว่า รู้สึกกลัวอยู่ แต่ไม่เป็นไร ขอแค่พี่แม่พี่ทุกคนไม่ทิ้งคู่แฝดไปไหนเข้ามารับชมคู่แฝดเป็นกำลังใจคู่แฝดคู่แฝดก็จะไปทำต่อนะครับผม แน่นอนคือ อาจจะมีเว้นวรรคบ้างเพราะว่า คู่แฝดก็มีธุระเอ่อ ธุระแบบ ทำงานทำอะไรประมาณนี้ครับก็อาจจะยุ่งๆหน่อยช่วงนี้ แต่ก็จะทำมันทำลงให้พี่ๆรับชมเรื่อยๆนะครับผม มาพบกับความร้อนได้ครับคู่แฝดได้เลยนะครับผม
เดี๋ยวแล้วมันจะไม่พูดอะไรต่อ
อืมเวลาเวลาพี่นนท์ชอบเห็นเวลานนท์ชอบเห็นจะเห็นจะจะเห็นแบบแบบรูปแบบไหนนะ
ที่ที่ชอบเห็นเหรอ
อืมฮึ
ชอบเห็นเป็นคน เอาจริง
นี่เหรอ
อืมก็เหมือนเป็นคนเลย
อ๋อ
อืม แต่การเดินของการเดินของผีจะไม่เหมือนคนนะ
เป็นแบบไหน
เป็นการเดินของคนก็เดินพ้นเหมือนเออเหมือน ก็ปกติเลยแต่ผีการผีเดินอาจจะ จะช้าๆหน่วงๆ
เหรอ
ใช่แล้วก็เป็นผีอ่ะมันจะไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรจะไม่ค่อยสนสนเขาเรียกว่าเหมือนอยู่ในโลกของเขาอ่ะ
อ๋อ
ใช่ ไอ้เหี้ย โอ้โหแต่เสียงอะไรวะวิ่งเมื่อกี้ เฮ้ย
เสียงวิ่งไปทางนี้นะ
หมาหรือเปล่า
หมาบ้าอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าเราก็ยังไม่พบเจออะไรแต่ว่ามีเสียงมีอะไรอยู่นะครับคือคนจะแบบเจอพบเจออยู่ตรงนี้ตรงไหนไม่รู้ว่าวันนี้ได้สาระหรือเปล่านะฮะ วันนี้หลุดคำรั่วอย่างเดียวเลย
อืม เฮ้ย ชิบหาย ผมต้องตัดออกเลยชิบหายขอโทษในคำหยาบคายแล้วอาจจะมีเซ็นเซอร์เป็นบางยอมนะครับ
สำรวจดูนู่นก่อนแป๊บนึง <coughs> ถ้าเจออะไรอย่าอย่าขับหนีนะผมนะ
ไม่หนีไม่กลัวอยู่แล้วกลัวหนีทำไม
เออ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะ เนี่ยวันนั้นที่ตกใจก็ตรงเสื้อผ้านี้นะฮะ แต่ว่าตรงนั้นเป็นโพนใหญ่เป็นเหมือน อะไรนะ จอมปลวกใหญ่นะพี่เพื่อนทุกคน <coughs> นอกนั้นก็เป็นป่าเป็นอะไรประมาณนี้นะ วันนี้รู้สึกแบบเย็นๆวับๆบอกไม่ถูกนะ
อยากใช้อากาศแปลกๆไว้นะ
มันเหมือนโพนเลยไม่รู้อะ แต่พี่ชายเขาบอกว่าไม่กลัวนะครับเขา พบเจอเขาเห็นบ่อย เฮ้ย เอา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา หายไปไหนอะ เชียเหรออะไรอะเดี๋ยวเสียงอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนพี่บอกว่าไม่กลัวไงแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว พี่นนท์ขึ้นเดี๋ยวตัดเดี๋ยวจะเอาพี่นนท์ขึ้นก่อนนะครับโอเคแป๊บหนึ่งเด้อ
ถอยมาตั้งหลักเลย
โอ้ถอยตั้งหลัก มาสักไกลเลยนะ เท่าไหร่โคตรหนักเลย เมื่อกี้เห็นอะไร
ไม่รู้มันมันดังเครื่มแล้วเหมือน เหมือน เหมือนมีคนปีน หรือเดินเดินอยู่บนหลังคา ใช่
โอ้โหไม่บอกกันสักคำนะประเด็นคือบิดมาก่อนเรา
มันแต่แต่ไม่กลับไปอีกแล้วนะมามาทีหลังดีกว่ามาข้างหน้า ไม่รู้ออกมาทางไหนเมื่อกี้
ได้ยินแต่เสียงดังโค้มไปเลย
ฉุกเลย โอ้หินพัง
เจอเหมือนคนใช่ปะ
ใช่ใช่
เฮ้ย อย่าตามมาเด้อ ไปแล้วกูเอาเดี๋ยว แป๊บนึงเฮ้ยถามก่อนเฮ้ย